ควันออกแล้ว
ไม่มาไม่มา
กดปุ่มกดปุ่มข้างหน้ากดยัง
กดแล้วกดแล้ว
กดอีกอันด้วยเออ
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยมีฟันขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น
เล่ น เราวันนี้
เป็นหม้อนึ่งติ่มซำนะคะ
นี่
แกะดูอุปกรณ์ก่อนเร็วมีอะไรบ้าง
แกะเลย เสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ประมาณนี้นะ พาร์ทยกซึ้งให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วข้างในมีอะไรบ้างเปิด
เปิดเลย นี่นะครับ
โอ
ลูกชิ้นแล้วก็
้ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องทำอาหารนะ
เปิดเลยค่ะเปิดเลย
กดปุ่ม
ควันออกแล้ว
กดปุ่มกดปุ่มข้างหน้ากดยัง
กดแล้วกดแล้ว
กดอีกอันด้วยเออ
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยมีฟันขึ้นด้วยเหมือนจริงเลยเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะ
ปิดหม้อปิดหม้อมัน
อุ้ยฟันเปิดดิไม่ได้เห็นฟันลูก
หาเปิด
เป็นไงเพื่อนๆสวยไหมคะมีฟันด้วย
ร้อนไหมอ่ะไม่ร้อน
เจ๋งอ่ะ
นี่
ใครเป็นลูกค้า
ปาน
น้องพันเป็นลูกค้าเหรอคะ
หนูไปเป็นคนขาย
น้องพันเป็นคนขาย
ปิดก่อนควันกลิ่นแปลก
เราทำบุฟเฟ่ต์ดีกว่าเราตักเอาเองใครอยากได้อะไรตัก
หาเป็นลูกค้า
ไม่พี่พายเป็นลูกค้า
โอเคพี่เป็น
เอาชามตักเลยบุฟเฟ่ต์ตักได้ตามสบาย
มาแล้วทุกคนนี่เราจัดได้เลย นี่ครับเชิญเลยครับมีตะเกียบด้วยนะครับมาครับ เครื่องปรุงอยู่นี่นะครับชามอยู่นี่ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
Okay. Yeah.
กินก่อนนะครับฟันมันพื้นครับ
ลูกค้า น้องพันบอกลูกค้าระวังร้อนมือนะคะ
ร้อน เสร็จแล้
เปิดก่อนนะครับ
ว
ฟันออกท่วมเลยค่ะระวังร้อนมือนะคะ
ระวังร้อนมือนะครับ
เอาวันนี้ด้วย
โอ้โอ้หล่นแล้ว
เสร็จแล้ว
ตะเกียบ
ตะเกียบ
น้ำจิ้ม ระวังนะครับมันร้อนนะครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
ในน้ำจิ้มให้หน่อย
หยิบเลยหล่นไปอีกแล้ว
ย่อ
หยิบไว้หยิบเลย ยำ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 
มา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  หมดแล้ว
ควันควัน
เตาย่างมีควันด้วย
แม่พี่ไปก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย
เตาย่างมีควันด้วย
เอาแม่เอง
สาม
เมื่อกี้ปิ้ง ควันออกแล้ว
อันนี้เอาน้ำจิ้มมานี่ครับตะเกียบหยิบเลยหยิบเลย
น้ำจิ้มมาน้ำจิ้ม
ควันจะพอแล้วครับควันควัน
น้ำจิ้ม แต่ยังไม่กดอะไรเลย
โยนเลยครับโยนเลยครับตามสบายครับถอดออกก่อนครับ ถอดออกก่อนครับแม่ฮะ
เสียบไม้ย่าง
อ๋อหรือไม่อ่ะ อ่ะมาย่างครับ
แล้ว
มาย่างมาย่าง หนูพอแล้ว
มันหมุนไม่ได้โอ้
โยนโยน
เทใส่นู่น
โยนเลยโยน
ทำไมมันเย็นอ่ะ
ทำไมมันเย็นอ่ะแม่
มาเลยครับ
เย็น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 ฉันได้กินแล้วอ่ะหิว ฉันหิว ได้กินเยอะๆเลยถ้าใครหิว
ตอนนี้เก็บร้านเสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไล
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบาย